สบายดียินดีตอน h a l f w a ข้าสุซองน้องตุต๊กสาวลาวซับเหนือแชแน้ำจะบายดีจ้าสบายดีได้ลูกสบายดีแบบไหมจะบายดีค่ะม่อับเราเออลูกลูกสบายดีก่อนบอกเ <c oughs> ออประดับประดับประ,ด,ประดิเรื่องอีเม้นี่ สบายดีจ้ายินดีตอนถามความสุขสองน้องตุ๊กสาวลาสําเหนือเด้อเมื่อนี้น้องตุ๊กเก็ให้ไข่ละเด้อดีไข่แล้วทุกคนดีไข่แล้วจ้าคำว่าครึ่งเดือนบ่เป็นกินจริงๆเฮ็ดเบียกหนักหลายเนาะทุกคนเนาะเฮ็ดเวียกหนักหลายแหะตืมใส่กะกะกินเบียร์น้อยนึงเนาะทุกคนเนาะกินเหล้ากินเบียร์ก็เลยเฮเถอเพียก็เลยห่างกกลก็เลยสุดโสมตืมเสื้ออากาศ เปลี่ยนแปลงเนาะทุกคนเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วก็ให้เธอน้องตุกไม่สบายนั่นเองค่ะทุกคนจะเป็นแบบนี้ทุกปีค่ะช่วงนี้จะงดเหล้างดเบียร์เขามีแต่ง,งดเหล้างดเบียร์อ่อนเขาพรรษาตัวเองงดเหล้างดเบียร์ออกพรรษาจ้าเชิงเนี่ยนี้น้องตุกกำลังสิออกอ,อกไปตลาดเอาไปตลาดไปซื้อดอกไฟไปซือ ไปเสื่อนนอมาแกงซวงนี่จะยินข้าวว่ามีนอขมแล้วทุกคนนอขมแหลกแหงปีได้ทุกคนนอขมแหลกแหงรูข้างแหลของรูเดี๋ยวเราจะออกไปสื่อกันนอทุกคนเนาะเดี๋ยวไปกันเลยจะ้ะอีนางจอมหยุงมันมามันมาป่วนนี่ uh huh. น้อยเดี๋ยวนี้หูอายแดโอทุกคนโอ้ห oh ูอายแดบอกเธอสบายดีกับบธสบายดีแหละคขมันขีอาย จอดรถก่อนลงตรงสเปตลาดซื้อนมาแกงจ้าเดี๋ยววักเสอกเดียวดบเนีได้อะไรคูณราคาสิบเดียวอ้าวเาเดาเมาแลกมากเสนุกเดียวขนาด แซ่บโตัวเนี่ยแซ่บดินมันแน่นดิฮะเบิ่งแล้วนี่คือจิบแซ่บนแซ่งมาแซ่บกิ่นเหะหาสิพันกีทุกคนเกือบร้อยบาทหาห้ห้นี่ออลมตสอลไม่เลยน อันนี้20ต้นนี่แฉะต้นนั้นเคยกินเราอืมผักกาดงามๆนะทุกคนวั่นี้กินว่าอยากกินอ่ะนกนกขมแต่ว่านอขมบุ้มมีมื้อนี้นะต้องรุ่นเนาะสว่งนี่พะวันเป็นสวงอ่าแหลกของมาดูการเนาะมันก็เลยหายอย่างน่อยน,นึงแต่ว่าเฮามาซื้อผักกาดไปซุกเนาะ นอกบายทุกคนเรื่องที่สุดก็ตั้ที่เจอส่อสี่สิบห้าพันกิีเอาไปเฮ็ดเด้อกินไหมคะเอาไปเฮ็หมกเะไรมีกลมธรรมะกับแกงอะไรแกงซอๆ มีปลาปลาลายมาข่อมมาขอเล็วลูกปาสยสไยต้ลูกโต้ลต้องเป็นมือแดงๆค่ะโอ้ ทุกคนตลาดยามเย็นของเมืองจำเหนือวันนี้มีตสโลงมีตัวตุกตุกแบบเ,เขียวๆนะทุกคนตองตุกเคยกินแล้วแสบตุกตกุเขียวๆน้ำแปก๊กแซวแสบตุกตุกไปยักษ์ใดยักษ์ใดนอขมแต่บวกคุว่ามือนนี้มีบอนนอนอ,อ่ะนอขมมีนอมนไม่เอ้ยเมื่อนนี้เขื่อบอกมีนอ ยากไงน,นอขมแต่โบมีน่นอทุกคนสรุปแล้วเากับบรายนนนันนอขมมืนอไนะอะไรแต่พักกาศเพราะว่าเข้ามาขำเห็นเลยมื่อีนะจะบโบมี่เพราะว่าเมืนน่อั้นน้องตุกมาน้องตุกเห็นมีอยู่เนอะนอขม นเนี่ยนี่น้องตุ๊ก็อ,ออกจากตลาดนะเด้อทุกคนน้องตุ๊กซื้อกบเขียวมาเนี่ยราคาสี่สิบห้าพันเนาะทุกคนเนาะน้องตุ๊กเคยกินนะนึงแล้วมันแสบเห็นมันแฝกหล่ะก็ซื้อมาแต่บุหัว่บะกินน้ำบอ่อ <laughs> เดี๋ยวลองไปตอนนั้นก็ช่วยบอเฮ็ดอันเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดโมกไปเละเฮ็ดตั้มเฮ็ดโมกเฮ็ดเฮ็ดโมกหมอ้อ เเครื่องหลายๆแซ็บๆอันนี้คือบิวบรรยากาศยามแรงเลยทุกคนเด้อบรรยากาศตีอากาศตีนานเนาะคนเป็นอากาศแบบเย็นๆเ,เริมหนาวแล้วตอนตอนจะเสารหรือว่าหัวแรงเริมหนาวเราเด้อเริมอากาศแบบหนาวเย็นแต่ส้วงนี่ยอยากอุ่นมาหน่อยนึงส้วงก้อนอันส้วงก้อนพี่น้องทุกเป็นไข่หันคือหนาว ไปนุ่งเสื้ออาจไม่พุมพ่มคนแหละทุกคนแต่ว่าช่วงนี้เริ่มเริ่มกะเริ่มอันนั่นแหละทุกคนมันก็เย็นเย็นแต่ว่าให้ให้ขวานมันกะบล็อกขวานเนาะทุกคนให้หนาวมันกะยางบนนาวหินอากาศสปดียูประมาณสาวสาวสามสาสี่อ,องศาแล้วก็ประมาณอ่าตอนสาวก็ประมาณสิบสิบหกสิบเจ็ดองศา ตุกเบสือ,อน,นั่นก็เด้ลยทุกคนแบสื่อดอกไฟก่อนปกติดอกไฟนี่คาดดุคาดดันตลอดเว้ยพี่ทุกคนโตเกียวเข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 ียว อือเยอะเยอะเยอะนี่แม่กบเขียวเขียวเสียบได้กินชุดก้อนกับเสียบ้เอโต o อยู่เด้บ้านพีพี FCM บอกบ้านน้ำตุก มีกบเจียวเขียวแบบมีขายเด้อทุกคนแออฮซบนะแซบแซบตุ๊กเสือนี่มาเนินราคา45,000กีบนะทุกคนส่วงนีอันเด้อก็แพงมากแพงจริงๆเนะพะักมัดนึงอ่ามัดนึง10,000ทุกคน ต้งตุกปุกแต่ว่ายังยังอ่าพอาะพายปุกแต่ยังเงินโอท่านเย่อเลยทุกคนพอบาาเฮาได้เอาข่าวออกจากนาแล้วเขาก็ตีเห็ดเลยทุกคนไอ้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 ตาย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 มีความผู้จิบยานได้แต่ยากเลยมันเหนียวเหนียว แล้วก็ซื้อตีนงวคซื้อหอมแล้วก็ทั่วหนาวทวเตยทั่วหนาวเมนูของเฮาว้นนี้จ้าทุกคนเดี๋ยวดิแม่ฟุดก็จังตํ้ฮูกเหมือนเดิมค่ะใกล้จะสุดแล้วค่ะทุกคนมาจเจตสุพักแต่ว่า,มมาเมบาบวเฮ็ดกดได กินอันตีนงัวตีนงัวนี่กินบะเตยตก,ตกินแกงข้มกินแกงกินแกงขมกับตีนงัวอีเมเฮ็ดแกงอันขมบริทายสั่งทุกคนลืมคิดว่าจะเฮดอันสุผักเขาเลยบริทายแซบแน่นอนชิมมึงก่อน นี่ไงนี่ไงกินง่ายอยู่ง่ายค่ะมีอะไรก,ก็กินนั้นๆอาขมจั <laughs> บแต่โบเพ็ดมืออื่นจึงเห็ดอ่ามก มกโต้กบเขียวๆนี่กับซุปผักเนาะทุกคนส่วนมื้อนี้หั่นฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองซาราสแอเนีอเด้อพาทุกคนไปเลาะตลาดมีแต่แนวแปลกๆเนาะมีกบแปลกๆทุกคนส่วนม้อนี้นะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองซาราสแอเนีอเด้อส่วนมื้อนี้ไปกันเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายดีใายแล้ว